สวัสดีครับมาบอกบุญครับที่วัดบางปลาช่อนแดดเดียวครับจะทำการทอดปลาเฮ้ย จะทำการทอดพระป่าในวันสงกรานต์นะครับเชิญร่วมทำบุญครับ
อ่านั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ดีเหมือนกันเราไม่ค่อยได้ทำบุญกันฉันทำ
ใช่ นี่เลยนี่เรื่องบุญไม่ต้องห่วงยี่สิบบาท
ครับสาธุ
ฉันสาธุห้าสิบ
อ่า
สา
ฉันด้วยแหมยี่สิบอ่ะ
อ่าของฉันด้วยสาธุ
เท่าไหร่
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดห้าบาท
โอ้โห เยอะกว่าเพื่อน
สาธุขอให้ได้บุญกันเยอะๆนะครับได้รับบุญกันทุกคนทุกคนนะครับ
สาธุ
ขอบคุณมากนะเอาบุญมาให้
ตามไปนิดนึง
นี่พวกเราอะไรฉันว่าดูแปลกๆนะน่าสงสัยนะเนี่ยดูหน้าตาไม่เห็นเป็นเหมือนพวกคนทำมังสลนังอุลังอุตังเลย
ก็นั่นน่ะสิฉันจะไม่แน่ใจได้ยังไงว่าเงินห้าบาทที่ฉันทำบุญไปที่เขามาอ้างแอบเองเนี่ยมันจะไปถึงวัดปลาช่อนแดดเดียว มันแน่
หลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่มาแล้ว
จริงๆเลยฉันไม่น่าไปทำบุญแบบนี้เลยอ่ะไม่ถึงด้วยนะเนี่ย
นี่
เสียดายตั้งห้าบาท
ทำบุญไปแล้วอย่าไปคิดมากนะ
ใช่อย่าคิดมากเลย
พี่ถ้าเกิดทำบุญไปแล้วมัวมานั่งคิดมากหรือเป็นทุกข์นะผมว่าคราวหน้าพี่ไม่ต้องทำบุญดีกว่า
ใช่
นี่แต่ฉันจะเตือนพวกเธอทุกคนเลยนะต่อไปนี้ถ้าคนกะเลกะลาดเล่ร่อนมาถือซองอุลาอุตังอย่างนี้เธอไม่ต้องทำบุญเลยนะ
เนี่ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วโอ้ยถ้าอย่างนี้นะมันต้อง
ถอนจังซี่มันต้องถอน
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้มันต้องหลวงพี่มาแล้ว
นมัสการค่ะ
เจริญพรทุกคนทุกท่านเห็นมิดมันตั้งซี่มันต้องถอนเลย
ครับ กรอนมันพาไปครับ
คือพี่จิ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายใจครับเพราะว่าทำบุญไปแล้วกลัวว่าเงินจะไม่ไปถึงวัดนะครับ
คิดมาก
คนเราเลยนะคุณโยมนะเวลาเราจะทำความดีทำบุญอะไรเนี่ยนะเราต้องรู้จักก่อนจริงๆแหมอาตมาก็ไม่โทษโยมจิ๊กหรอกนะอาตมาก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะวัดวัดปลาช่อนแดดเดียวมันอยู่แถวไหน และใครเป็นเจ้าอาวาส
สงสัยจะอยู่ใกล้ๆกับแม่ลาปลาเผาอะครับ
ตอนแรกเราต้องมาเข้าใจคำว่าบุญก่อนบุญนี่คือคุณภาพของจิตใจเวลาเราทำบุญเนี่ยนะเราจะมีคุณเอาคุณภาพมาเติมให้จิตใจเช่นคุณโยมหมูคุณโยมตีบริจาคยี่สิบบาทแน่เป็นการกำจัดความโลภแล้วนะอ้าวคุณโยมคุณโยมหน่อยบริจาคห้าสิบบาทโอ้อย่างนี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันบางคนประสงค์จะออกเงินไม่ประสงค์จะออกนามเออแต่บางคนประสงค์จะออกนามแต่ไม่ประสงค์จะออกเงิน
ครับ นี่นะครับ
มันเป็น มันเป็นอย่างนั้นก็มีนะ
ใช่บางทีมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่หยิบเงินเข้าไปด้วยก็มี
ฉะนั้นแล้วคนเราเนี่ยเวลาจะทำบุญเนี่ยนะ มันต้องเต็มใจ ก่อนให้ขณะให้หลังให้ต้องเต็มใจบางคนก่อนให้ก็สงสัยเอ๊ะพระจริงหรือเปล่าขณะให้ก็สับสนจะได้บุญไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอให้ไปแล้วก็เสียดายโอ้อย่างนี้ได้บุญก็ไม่เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเจริญพร
สาธุ
หลวงพี่มาแล้ว